Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะสำหรับวันนี้เราจะเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One รุ่นที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในช่วง Hotline บันเทิงกันค่ะ
Hotline บันเทิง
All New Yaris That's Right ที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณ ดาราสาวสวยเกรซกาญจน์เกล้าและตั้มเดอะสตาร์ไอดอลรุ่นพี่ของน้องๆเยาวชนร่วมเชิญชวนเยาวชนเก่งและดี เข้าร่วมการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เพื่อเฟ้นหาสุดยอดเยาวชนเก่งและดี สี่สิบ คนทั่วประเทศ มาเก็บตัวเพื่อพัฒนาทักษะทางด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ การร้องเพลง การเต้น การแสดงมาประชันความสามารถบนเวทีค่ะ โดยมีกรรมการในแวดวงบันเทิงร่วมตัดสินอาทิพี่ก้องปิยะ หลิวมนัสวี พี่ท็อปดารณีนุช พี่แหวนทิติมาและอีกหลายท่าน เริ่ม สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง สอง พฤษภาคมนี้ที่ศูนย์การค้า เจ เจ มอ ค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งเทศกาลดีๆที่กำลังจะมีขึ้นปลายเดือนมกราคมนี้ค่ะ ล่าสุดอาจารย์นพดลธีรธาราดลผู้จัดงานเทศกาลดนตรีแจ๊สเพื่อการเรียนรู้นำนักดนตรีแจ๊สวงโพเมโลทาวชื่อดังของไทย มาประชาสัมพันธ์เชิญชวนคอแจ๊สตัวจริงชมเทศกาลดนตรีแจ๊สเพื่อการเรียนรู้ ซึ่งจะมีทั้งกิจกรรมเวิร์กช็อปทางด้านดนตรี และการแสดงคอนเสิร์ตจากนักดนตรีทั้งไทยและเทศชื่อดังมากมายในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมถึง สอง กุมภาพันธ์ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาค่ะ
ก็ปีนี้ก็มีศิลปินทั้งต่างชาติและไทยนะครับ สำหรับศิลปินต่างชาติก็จะมีวงของ Simas Bre Trio แล้วก็วง Aaron Park Trio แล้วก็วงของ Colin Stranahan Trio ส่วนศิลปินไทยก็จะมีหลากหลายนะครับ มีวงบิ๊กแบนด์เข้าร่วมครั้งนี้ถึง สิบสาม วงนะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็น ผมว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่มีวงบิ๊กแบนด์เข้าร่วมงานแจ๊สมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีวงศิลปินอย่างเช่นคุณโก้ก็จะทำดนตรีลักษณะผสมประสานระหว่างดนตรีไทยกับแจ๊สนะครับ แล้วก็คุณสิงโตนำโชคนะครับ แล้วก็จะมีวงจากอาจารย์มหาวิทยาลัยอีกหลายวง เช่นจากมหิดล ศิลปากร รังสิตนะครับผม
Pomelo Town ปีนี้เราก็จะพยายาม ทำดนตรีออกมาใหม่ด้วยครับ แล้วก็พยายามจะสร้างดนตรีที่ สนุกสนุกเพิ่มขึ้นให้กับทุกท่านได้ฟังกันครับ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
และช่วงนี้เราจะไปติดตามกิจกรรมที่ส่งเสริมให้คนทำความดีในช่วงทำดีมีคนรู้กันค่ะ
ทำดีมีคนรู้สนับสนุนโดย Superb We Know Better ผู้นำความรู้ด้านสุขภาพและผลิตภัณฑ์เพื่อการชะลอวัย การสะสมซึ่งบุญย่อมนำสุขมาให้ ซึ่งจะเป็นกุศลแห่งผลบุญที่ตั้งใจไว้ นี่คือแนวคิดของมูลนิธิคุณพ่อดำรงและคุณแม่ทองทรัพย์เพตรา พร้อมด้วยกลุ่มบริษัทเพตากรุ๊ป ล่าสุดนายชาญพวงเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ร่วมกับนายอนันต์เพตรา ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทเพตรากรุ๊ป พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและหน่วยงานทางภาครัฐเอกชน รวมถึงประชาชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมใจการจัดงานบุญล้างป่าช้าในลำน้ำ และบำเพ็ญกุศลศพไร้ญาติ ที่วัดโบสถ์อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ซึ่งในอดีตเชื่อว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเส้นทางการเดินทัพกู้ชาติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยการงมชิ้นส่วนต่างๆของมนุษย์และสัตว์ขึ้นจากแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าวัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานี โดยชิ้นส่วนทั้งหมดจะต้องผ่านการชันสูตรทางนิติวิทยาศาสตร์จากเจ้าหน้าที่ หลังจากนั้นจึงจะได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลให้อย่างสมเกียรติในวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่เหล่าดวงวิญญาณได้ไปสู่ภพภูมิที่ดียิ่งขึ้น
คือเราจะมีพิธี ขมาศพนะครับแล้วก็นำศพออกมาชำระล้างนะครับเพื่อเพื่อให้ศพเนี่ยได้ สะอาดหมดจดจากจากสิ่งที่ต่างที่ได้ได้จมอยู่ในน้ำในโคลนในเลนอะไรต่างๆนะครับเพื่อความสะอาดสะอ้านทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาได้บำเพ็ญกุศลแล้วก็ได้ได้หลุดพ้นจากสิ่งปัญหาทั้งปวงล้างป่าช้าในน้ำนี่เราคิดว่าคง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 ทำได้แค่ครั้งเดียวเพราะเราถือว่าเมื่อเราทำแล้วครั้งนี้ก็คงหมด นะครับหมดเมื่อหมดแล้วเราก็คงเอ่อก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราได้ได้ได้ทำสมความตั้งใจเจตนาเพราะงั้นอยากจะชวนเชิญและเรียนเชิญว่าจะมีครั้งเดียวเท่านั้นนะครับครั้งนี้เป็นครั้งเดียวและครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของปทุมธานี
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
และช่วงนี้นะคะเราจะไปชมความเคลื่อนไหวกับกิจกรรม Toyota Off-Road Training สองพันสิบสาม ครั้งที่ สาม ที่จังหวัดเชียงรายในช่วง Sport Hotline ค่ะ
Sport Hotline สนับสนุนโดย All New Yaris Z Right ที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณ ช่วงนี้เราไปติดตามความเคลื่อนไหวกับกิจกรรม Toyota Off-Road Training in Hilux Vigo Champ World Festival สองพันสิบสาม ครั้งที่ สาม ที่เมืองเหนือสุดในสยาม ชายแดน สาม แผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุงจังหวัดเชียงราย ซึ่งจะเป็นการอบรมและการขับรถยนต์ออฟโรดหรือการขับรถยนต์ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อขั้นพื้นฐานอย่างถูกวิธี ภายใต้แนวคิด สอนจริงขับจริง เพิ่มทักษะการขับขี่อย่างมืออาชีพ ให้กับประชาชนทั่วไปโดยมีวิทยากรและอาจารย์ผู้ฝึกสอนคอยแนะนำอย่างใกล้ชิดค่ะ พร้อมทั้งร่วมสัมผัสในพื้นที่ธรรมชาติจริง การปฏิบัติจริง เพื่อให้ได้รู้ถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเวลาเดินทางในเส้นทางธุรกันดาร พร้อมทั้งการดูแลรักษารถยนต์ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเบื้องต้น ซึ่งผู้ที่เข้ารับการอบรมทั้งหมดจะได้รับประกาศนียบัตรผ่านการอบรมด้วยโดยครั้งนี้ทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้เชิญชวนผู้ที่สนใจร่วมกิจกรรม Toyota Off-Road Training สองพันสิบสาม สนามที่ สาม พบกันที่สนามเทรนนิ่งเฉพาะกิจบริเวณบริษัทโตโยต้าเชียงรายจำกัด และสัมผัสเส้นทางออฟโรดบริเวณจังหวัดเชียงราย เส้นทางห้วยแม่ซ่านดอยช้าง พร้อมกับร่วมกิจกรรมส่งมอบโรงเรือนอเนกประสงค์ให้กับโรงเรียนเวียงผาวิทยา ในวันเสาร์ที่ สิบแปด และอาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคมนี้ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่บริษัทโตโยต้าเชียงรายจำกัด และนิตยสารออฟโรดบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าและผลิตภัณฑ์ซูเพิร์บที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเราค่ะ กลับมาพบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้าในวันพรุ่งนี้ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand. ทุกข่าวคือความจริง